สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ทำพาเบาได้คือเก่าไป
มา
ไม่เหรอ
ทางไหนฮะ
มานี่ให้
ทางนี้เดี๋ยว
มาแม่สีร้อนอ่ะ
พาเด็กน้อยวันหยุดครับมาพักผ่อน
พ่ออย่าเฝ้าสีนั่งน้ำพ่อ
เที่ยวสวนสัตว์ ไปดูบรรยากาศสัตว์กันที่ โคราชสู้สวนสัตว์โคราชครับพี่น้อง
อันเดียวกัน
อันเดียวกันนั่นละเบิ่งนกโอ้นกครับนี่นี่ตัวเป็นเป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นกยุงลำทอง
นกยุงนกยุงทอง
น้องกวาง
มาทางนี้ค่ะยืนได้ดี
เอา ทายเห็นไหม
ถ่ายให้พ่อหน่อยค่ะ เอ้ากินได้จังเลย
มีเวลาสี่สิบกว่านาทีผู้ละเบิ่งสัตว์เบิ่งหยังผู้ละตอนนี้ยังไงนะ
อันนั้นกวาง
เอา
กวาง
กินได้
กวางเก้งเก้งกวางเด้อ
กวางเรนเดียร์
ไปทางไหนฮะ
ไม่ทุบเนี่ย
ไปทาง
ซ้าย
บ่อทางแมวน้ำ
ซ้ายก่อนมา
ขวาแม่ถ่ายให้พ่อหน่อยได้ไหมหนูหนูเมื่อย ได้ไหมแม่
เดี๋ยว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 นี่ทั้งกระเป๋าแม่ หนูนั่นแหละ
อ่ะให้ไงดอก เบิดปีละ
เดี๋ยวค่อย
หนูเมื่อยหนูปวด
เออ เอาเอากระเป๋าไปวางเนี่ย
มันยากดอก
หนูขอเล่น
มาน่ะ จับให้
ไปครับไปผู้ละบ้างนกละ
จับดีๆใบบัวมันจะตกรถ
ผู้ละอีกตัวนึงอะ
รอบนี้หนูขอเล่นขอเล่น
กวางกวางกวางนั่นบ่มันเอิ้นไปยังนั่นน่ะ
อันนี้แมวน้ำ
อันเดียวนะ
ไอ้ว่าแม่เนี่ยใน
กินหญ้าอยู่นะ
ในเนี่ยอยู่แมวในเนี่ยคือแมวน้ำ
อันน่ะเห็นว่ากินหญ้าอยู่นะ
ลงไปหาเราถึกซิกแหละ
ฮิปโปโปโปเตมัส
ฮิปโปแคะไปดูได้ปะ มันจะเหมือนหมูเด้ง
ไปเสร็จละ
เหรอ
ฮิปโปแคะ
เราจะลงตรงไหนอะ
จอดบ่ล่ะ
ก็
จอดฮิปโป
ขอไหมพ่อ
เฮ้ย
ขอไหมฮิปโปแคะ
ฮิปโปสันแม่นนะบุ
ฮิปโปแคะ
ฮิปโปแคะ
อีลมนี่ล่ะ แม่นบ่ล่ะบ่แม่น
ตรงนั้นหมูเด้งใช่ไหม
แส
เนี่ยข้างบนนั้นมีหมู
บ่มีหยัง ไปเล่นน้ำทางไหน
นี่นี่มันมีอย่าง
บ่มีหยังเด้
นี่ไงฮิปโปแท้เหรอ
แม่นบ่ล่ะ
ฮิปโปโปเทมัส
พี่
เฮ้ยตีเล็กฉันเจอยีราฟ
ลอยน้ำบุ่มๆอยู่บ่เห็นบ่ขึ้นมาซ้ำ
ตีเล็กฉันเจอยีราฟด้วย
ใส่บุล่ะ
แม่หนูเจอยีราฟด้วย
พูดละพูดละขึ้นละพูดละ
มานี่มานี่
ไหนคะ
ขึ้นมาแล้วพูดละ
อันนั้นฮิปโปอ้วน
ว้ายยีราฟไม่อยู่นะนู่นนู่นนู่นฮิปโปอ้วนฮิปโปอ้วน
ฮิปโปเล่นน้ำบ่ล่ะ
โอ้ยหมูนี่นี่นี่มาทางนี้ชัดมากกระจกทางนั้นไม่ชัดเลย
น้องมาแล้ว
น้องมาแล้ว
หมูเด้ง
อ้วนมาก
ฮิปโปโป
มันมันกำลังขี้อยู่ จริงนะ มันปัดตูดอะ
หมูเด้งใช่ไหม
มาแล้วมาใกล้แล้ว
หมูเด้งใช่ไหม
เห็นไหมเขาไม่มา
เนี่ย
ค่ะ
หมูเด้งใช่ไหม
เอ้ย
โอ้ยจอดกัน
จะจอดทำไมอะ
เต่า เต่า
ดาวพม่าก็มี
แม่อยากดูดาวพม่า
มันมีอย่างที่ละนี่นี่มีแต่เหรียญนั่นนะไปเบิ่งเหรียญสิ
นั่นไงต่อละประกอบ
อยากดูต่อแล้วปะกอ
เบิ่งที่บ่เตาอะ กบเขียดพุ่นละ
อยากเบิ้งชี พ่ออยากเบิ้งจระเข้
มันแข่แล้วพุ่นละอ้าปากจังปังพุ่นละ
อยากเบิ้งแค่
ไอ้เลยแข่เจ้านะ
ก็เข้าไปนี่นิดด้วย
ก็มันไม่มีที่บ่นเกี่ยวกับเรื่องงู
ใช่ ทำไมอยากไปเบิ้งหนู อย่าบอกนะถ่ายรูปก่อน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 ตรงนี้
แค่ตัวนี้แค่เราแล้วล่ะ แต่มันไม่ใช่รูปปั้น มันงูจริง
ถ่ายรูป
กดข้างไว้ก่อนก็ได้
ถ่ายรูป อืม
ไปยัง
เฮ้ย
งูใส
อุ้ย
งูสิง
งูลาย เฮ้
น่ะ
นะในงูขาวอ่ะ
เฮ้ย
งู งูขาว ว่างูขาวมันเป็นงูอย่าง
อันนี้งูเห่าขาวตาดำ
งู
มันมีไปใส่บุ
เห่าขาวเฮ้ย
งูเขียวหางไหม
อยู่ใต้บุล่ะ
งูเขียวหาง
ว่าไปข้างไหน
เดี๋ยว
มีตุ๊กแกด้วยไหมเนี่ย มีตุ๊กแกด้วย
เย็นจัง
เจองูอะ
ไหนไหน
พูดล่ะ งูจงอางเห็นบ่ เห็นไหนบ่เห็นบ่
เห็น
ไหนไหน
เดี๋ยวพอเดี๋ยว
เฮ้ย นี่ดูพูดล่ะ
ไหน เฮ้ย
งูเหลือม
เฮ้ย
อืม งูหลาม นี่งูหลามเห็นบ่
นี่เล็กมาตรงนี้
งูเหลือมกับงูหลาม
มันไม่ใส่
น่ารักงู
อันนี้งูเหลือมเผือก
ได้
ดิ
ไงเนี่ย
อันนี้งูเหลือมทองอยู่ใช่ปะ
ไหนอะ ไหนอะเจ๊เล็ก
งูเหลือมทอง
เฮ้ยตัวใหญ่
ไม่ใส่
ใช่บุ อันนี้มันยังไง เหี้ยดำท่านได้เหี้ยดำ
เนี่ยดำ
เด่นนะ มันกินบ่ละกินเนื้อบ่ละ อันนี้งูหลามปากเป็ดได้ละ
งูหลามปักเป็ด
ลี่อยู่ใช่บุ เฮ้ โอ้น่ะมันคืออยู่นั่นได้ โอ้ขดอยู่เลยปะ
เฮ้ยงูอยู่ในน้ำเขา
งูห้าม
อนาคอนด้าแล้วนะ
งูอนาคอนด้าเขียว
เฮ้ยสัตว์หลับงู
เออมันถอดด้วยนะถอดเกียร์
อนาคอนด้า จิ้งเหลนจิ้งเหลน
เอ้ยตกใจ
อะไรจริงเหรียญนี้เลยนะเฮ้ย
ห้ามเคาะ เขาบอกห้ามเคาะ
พ่อมาในนี้ งูโคตรเย็นเลยดูนี่งูเนี่ยค่ะพ่อ
พิพิธภัณฑ์งูไป
ไอ้ของเธอไหม ของเธอ
อันนี้งูยังไงป้องทอง
แน่งู
มึงงูเห่า พ่นพิษสยามเลยงูเห่าจอกกูละเฮ้ย
งูครับ งูทับสมิงชา
งูหลามทองกูละ
อีกแล้ว
งูเห่าหม้อ
หางลาย
มึงงูเงาหม้อด้วยกูละ รีกูละ
เห่า โง่
แม่ งูอะไรต่ออ่ะ
จากเดียวละ
ทางว่าไหนดีกว่า
บึงเตา
งูหลามจริง
เต่าใบไม้เต่าอะไรบ้าง
อะไร งู
เต่าใบไม้ขึ้นมา
เจ๊ดูนี่
นี่มียังไง
งู
เต่า
เต่า
เต่าภาพธรรมดา
เอ๊ะตะภาพไปดิ
พ่อนี่มันต้องอย่าง
อันนี้เลย
ภาพ
หับอเมริกาเต่าหับอเมริกานี่เต่าจักรเลยเต่าจักรอะ
สภาพหน้าเหรอ
อืม
เขาเริ่มจะภาพตอนหนูก็เคยเห็นเลย สภาพ สภาพ
โอ้หลายอย่างเต่าก็ได้ หลายรุ่นหลายยี่ห้อพูดละเต่า อันลิเกเตอร์
เต่าเหรอ เต่าอลิเตอร์
อืม
แม่เต่าเตอร์
เต่าทอง
มึงเต่าดูพูดละยังกุยๆพูดละ
นี่
เต่าจมูกหมูท่านเนี่ยนะดังหมู
พ่อไม่เห็นนะอุ้ม
อุ้มไปบัวมึงดู ดังวีกสองอันนะ ดังปืนนะ เห็นบ่เฮ้ยอย่ามือลงไปกัดมือเลย มันรีแล้วมันรีแล้วบ่เห็นดอก ออกมาแล้วมันออกมาแล้วอุ้มน้องดู ดังหมูท่าน
อุ้มตรงนี้
เต่าดังหมูเห็นดังหมูดังเฮ้ย กัดมือแล้วมันคอมันยาวที่ไหนนี่นี่ เต่าจมูกหมู อันนี้มันเต่านะเต่าเหลืองท่านพูดเลย โอ้ยอยู่นี่หลายปะเต่าเหลือง
น่ารัก
ให้มันกัดมือ
ไปเดินทางต่อ
เอามาโพสอยู่นี่จิ
โพย้อนหลังด้วย ย้อนไกลใช่แล้วน้อง ไกลบ่
มาแล้ว
พ่อมันสิงับหนูบ่เนี่ย
กัดมือแล้วกำเลยล่ะ
งำงำงำแค่ตรงนี้
งูเหลือมก็มี
ว่า